กลับมาในช่วงรู้ทันน้ำนะคะคุณผู้ชมที่กำลังกังวลในขณะนี้นะคะว่าฝนที่ตกหนักในหลายพื้นที่จะทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมหรือไม่นะคะวันนี้รัฐบาลออกมาย้ำอีกครั้งค่ะว่าการบริหารจัดการน้ำในปีนี้เป็นไปตามแผนแล้วก็เชื่อว่าจะไม่เกิดอุทกภัยเหมือนปีที่ผ่านมาติดตามในรู้ทันน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในรู้ทันน้ำ Water Watchdog ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะ ปริมาณน้ำในสองเขื่อนใหญ่จังหวัดกาญจนบุรีมีจำนวนมากทำให้ต้องมีการเร่งระบายน้ำเพื่อเตรียมรับน้ำรอบใหม่จนใครหลายๆคนวิตกว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมค่ะ เรื่องนี้จึงมีการชี้แจงจากนายปลอดประสบสุรัสวดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่รายงานสถานการณ์น้ำและปริมาณน้ำฝนให้คณะรัฐมนตรีทราบว่าในสัปดาห์หน้าจะมีการกักเก็บน้ำเพิ่มในเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์เนื่องจากระดับน้ำทั้งสองเขื่อนอยู่ในระดับร้อยละห้าสิบซึ่งอาจมีผลต่อสถานการณ์ภัยแล้งในอนาคต ขณะเดียวกันจะมีการพร่องน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์และเขื่อนวชิราลงกรณ์เนื่องจากระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำทั้งสองเขื่อนอยู่ในระดับร้อยละเจ็ดสิบแปดประกอบกับมรสุมด้านฝั่งตะวันตกมีกำลังแรงมากขึ้นคาดว่าจะทำให้ระดับน้ำในเขื่อนทั้งสองเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจึงได้ให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกอฟผ.พร่องน้ำออกซึ่งเรื่องนี้เองนายกรัฐมนตรีเป็นห่วงและมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยออกประกาศเตือนประชาชนที่มีบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำแควน้อยและแควใหญ่จังหวัดกาญจนบุรีเตรียมความพร้อมรับผลกระทบจากระดับปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นจนอาจล้นตลิ่งได้ค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวตามรอยพระราชดำริวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริแก่นายสุเมธตันติเวชกุล เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยส สามสิบสาม ให้ดำเนินการศึกษาหาวิธีแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับขยะมูลฝอยและน้ำเสีย ตลอดจนการรักษาสภาพป่าชายเลนโดยวิธีธรรมชาติ หลังจากทรงทราบว่าปัญหาขยะและน้ำเสียในชุมชนเมืองขนาดใหญ่ สร้างความเดือดร้อนต่อสภาพแวดล้อมอย่างรวดเร็ว ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน จากแนวพระราชดำริดังกล่าว ทำให้พื้นที่บริเวณแหลมผักเบี้ย จังหวัดเพชรบุรี ถูกจัดสร้างเป็นต้นแบบในการศึกษาวิจัยและพัฒนาเพื่อหาประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำเสีย และการกำจัดขยะมูลฝอย พร้อมศึกษาวิธีการแก้ปัญหามลพิษสิ่งแวดล้อม โดยใช้เทคโนโลยีระบบบำบัดน้ำเสียจากชุมชน ด้วยวิธีธรรมชาติ ซึ่งสามารถบำบัดน้ำเสียได้สูงสุดถึงวันละ หนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตร อีกทั้งนำขยะมูลฝอยทำเป็นปุ๋ยหมัก พร้อมปลูกป่าชายเลน และนำน้ำที่ได้รับจากการบำบัดไปใช้เพื่อการเกษตร สร้างประโยชน์ให้แก่เกษตรกรอย่างยั่งยืน
สภาพอากาศที่แปรปรวนในตอนนี้ส่งผลให้เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ต้องหาทางจัดการกับแมลงศัตรูพืชที่กำลังระบาดหนักในช่วงนี้ค่ะ
เกษตรกรหลายพื้นที่เริ่มประสบปัญหาโรคระบาดและแมลงศัตรูพืชรบกวน หลังสภาพอากาศแปรปรวน ร้อนสลับเย็นและมีฝน เกษตรกรเผยเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็ว เตรียมมาตรการรองรับไม่ทัน หลังจากสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เริ่มแปรปรวน เนื่องจากมีฝนตกสลับกับแดดออก ทำให้ขณะนี้พืชผลทางการเกษตรหลายพื้นที่เริ่มได้รับผลกระทบเสียหายเป็นจำนวนมาก อย่างเกษตรกรที่ทำสวนผักหมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านมะเกลือ อำเภอเมืองนครสวรรค์ ต้องปล่อยทิ้งไร่คะน้าและผักชีกว่า สอง ไร่ที่ปลูกไว้ตามยถากรรม เนื่องจากมีแมลงศัตรูพืชและโรคระบาดเข้าทำลายแปลงผักเสียหายทั้งหมด เจ้าของสวนบอกนะครับว่าหลังจากสภาพอากาศแปรปรวนได้เพียง สอง วัน ผักคะน้าที่ปลูกไว้ถูกแมลงและหนอนเข้ากัดกินอย่างรวดเร็ว จนไม่สามารถเตรียมการป้องกันและรับมือได้ ซึ่งต้องปล่อยทิ้งในที่สุด เบื้องต้นต้องประสบกับภาวะขาดทุนกว่า สองหมื่น บาท จึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาช่วยตรวจสอบความเสียหายของชาวบ้านด้วยครับ
ชาวนาชาวไร่ภาคกลางจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศในระยะนี้ก่อนนะคะ เพราะผลผลิตจะได้ไม่เสียหาย รู้ทันน้ำวันนี้ สวัสดีค่ะ